ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งข่าวค่ะที่ทำให้หลายๆคนตกใจค่ะโดยเฉพาะลูกค้าสบู่สับปะรดค่ะหลังจากที่ CEO สาวเจ้าของแบรนด์สบู่สับปะรดค่ะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังอย่างคุณอี๊ดจันทิมาได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองค่ะโดยคุณอี๊ดค่ะได้ตัดสินใจนะคะจบชีวิตตัวเองหลังเพิ่งไลฟ์ขายของเสร็จเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น แล้วก่อนที่จะมีการตัดสินใจค่ะเขาก็มีการโพสต์คลิปสุดท้ายลงไว้ในช่อง TikTok ของเขาเองซึ่งต้องบอกว่าไม่มีสัญญาณใดๆเลยค่ะ ทางนี้ค่ะต้องบอกว่าพอหลายๆคนทราบเรื่องราวของคุณอี๊ดเนี่ยก็ไม่เชื่อค่ะเพราะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะก่อนที่คุณอี๊ดจะเสียชีวิตเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ยังมีการออกมาไลฟ์สดมีการออกมาโพสต์คลิปเหมือนปกติมีการแชร์อะไรเหมือนปกติเลยแต่พอหลายๆคนทราบว่าเป็นเรื่องจริงต่างก็ตกใจแล้วก็ออกมาแสดงความอาลัยกันอย่างมากมายค่ะและอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้แล้วก็เศร้าค่ะเนื่องจากว่าลูกชายของคุณอี๊ดเนี่ยมีการถามกับคุณพ่อค่ะว่าคุณแม่เป็นอะไรคุณแม่ไปไหนซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็แทบจะตอบไม่ถูกเลยค่ะจุกอกกับคำถามที่ลูกถามไม่รู้ว่าจะตอบยังไงแต่คุณพ่อก็สัญญาค่ะว่าจะเลี้ยงลูกคนนี้เนี่ยให้ดีที่สุดแบบที่คุณแม่รักเลยค่ะ อีกทั้งในโลกโซเชียลค่ะยังมีการออกมาแชร์คลิปของซ้ออี๊ดค่ะเมื่อช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมาซึ่งเขาได้มีการออกมาโพสต์คลิปพร้อมกับระบุข้อความว่ารักนะพ่อหนูจะลุกสู้เพื่อทุกคนพี่ฟาดลูกแม่อี๊ดเจ้าของแบรนด์สบู่สับปะรดเร่งขาวซึ่งต้องบอกว่าคุณอี๊ดเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนื่องจากว่าคุณพ่อบอกว่าเขามีการโดนด่าโดนแขวนแล้วก็โดนบูลลี่มาเป็นระยะเวลานานแล้วก็มีการรักษาตัวด้วยโรคซึมเศร้าอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะเขาก็สู้ไม่ไหวแล้วก็ตัดสินใจจบชีวิตไปซึ่งหลายๆคนค่ะพอได้ดูคลิปดังกล่าวของคุณพ่อเนี่ยก็เศร้าค่ะเนื่องจากว่าในท้ายคลิปคุณพ่อก็มีการถามกับลูกสาวค่ะว่าพ่อถามว่าถ้าหนูตายเนี่ยพ่อจะอยู่ยังไงซึ่งในคลิปเนี่ยเหมือนกับว่าคุณอี๊ดค่ะเขาแทบจะไม่ไหวตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วแล้วด้วยค่ะ และหลังจากคลิปดังกล่าวค่ะได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยซึ่งหลายๆคนก็บอกดูคลิปแล้วน้ำตาไหลค่ะสงสารน้องซึ่งเขาก็บอกว่าประโยคสุดท้ายเนี่ยถ้าหนูตายพ่อจะอยู่ยังไงหนูสู้สุดใจแล้วใช่ไหมอยากให้หนูสู้กว่านี้แต่ว่ามันไม่ไหวแล้วใช่ไหม และอีกคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าอ้อมกอดสุดท้ายก็คือผู้ชายคนนี้เสียใจกับคุณพ่อและก็ครอบครัวของคุณอี๊ดด้วยค่ะ
มีของมาฝากพี่ชายด้วย โอเคหนูมีอะไรจะมาฝาก อันนี้คือพี่ชายสุดที่รักนะคะคิดถึงจังเลยหนูมีอะไรจะมาฝากด้วย แทนแทนนี่ สบู่โฉมใหม่ได้ใช้ยัง
ยังยัง
ฮะ ไม่สั่งใช้ด้วย นี่เอามาให้ถึงสุราษฎร์เลยนะเนี่ย เอาไปใช้แล้วบอกแม่ด้วยแม่เห็นแม่กดสั่งแต่สบู่โฉมเก่าอันนี้โฉมใหม่หนูผลิตไม่เยอะถ้าใครอยากได้สบู่โฉมใหม่นะทุกคน ก็กดในตะกร้าได้เลยเพราะว่าล็อตเนี้ย ใกล้จะหมดแล้วแต่ถ้าใครจะเอาอีกอ่ะ ก็คือต้องรออีก3 เดือนสูตรนี้เป็นสูตรที่แรงมากนะคะถ้าใครอยากลองใช้ก็กดในตะกร้าได้เลยเพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะในราคาแค่99 บาทเท่านั้นไม่มีอะไรจะให้หรอกนอกจากสบู่ <laughs> คิดถึง เจียวสบู่ไปส่งลูกค้า ไม่ได้อะไรหรอก
ทำไม ถ้าเอาสบู่ไปส่งลูกค้าลูกค้าสั่งสบู่
ไป จะกลับสุพรรณไปหาผัว
โสดครับ
และสบู่ก็ไม่ค่อยมีพอส่ง
วันนี้ลูกค้าสั่ง
นี่อะ ทุกคน
10 โหลเลย
จะกลับสุพรรณหรือจะไปหาผัว
ใครมีไม่มีค่ะ
สวัสดีด้วยนี่อะ ทุกคน
เอาสบู่ส่งลูกค้า
สบู่คลิปแตกมากเลยยกโหล12 ก้อนถ้าใครสนใจนะคะสามารถกดในตะกร้าได้เลย แบบนี้มีตะข่ายตีฟองให้ด้วย ยกโหลไปเลยไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านใช้ได้เลยสบู่เราฟองเยอะมากระเบิดที่ใครดีมากนะคะใครสนใจกดในตะกร้าได้เลยผดผื่นหายแน่นอนจ้ะ
นี่ค่ะน้องใหม่นะคะ ในหนึ่งซองจะมีให้ทั้งหมด3ก้อนนะแม่ๆ3ก้อนแบบนี้เลยนะคะ นี่แกะให้ดูเลยนะคะ ก้อนจะใหญ่มากนะคะ แล้วตัวนี้ฟอกหน้าฟอกตัวได้หมดเลย แล้วก็มีตาข่ายตีฟองไปให้ด้วยนะจ๊ะในถุงนะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะ ฉันจะฟอกให้ทุกคนดูเลยว่ามันฟองเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็ระเบิดขี้ไคลดีไหมนี่ทุกคนค่ะนี่ ฟองน้องเป็นแบบนี้เลย แล้วกลิ่นคือหอมมากตีฟองเลยค่ะ แล้วก็ขัดได้เลย สบู่ตัวนี้จะช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวนะคะ ช่วยเรื่องสิวที่หลังสิวที่หน้าอกก็คือได้หมดเลยนะคะ และตัวนี้กลิ่นหอมมากๆนะคะทำให้เราช่วย ให้ผิวเราเนี่ย ผลัดเซลล์นะคะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยระเบิดขี้ไคลได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องข้อศอกดำนะคะ ตรงเหนือดำนะคะ ก็คือขัดได้หมดเลย ตัวนี้อาบน้ำแล้วชื่นใจมาก เพราะว่ากลิ่นหอมมากนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่ซื้อราคาเปิดตัวนะคะ ซื้อ1ซองได้อีก1ซองนะคะ กดในตะกร้าได้เลย แล้วที่สำคัญฉันเปิดตะกร้าพันธมิตรแล้วนะจ๊ะพี่ๆกดในตะกร้าได้เลยจ้ะแม่กลิ่นหอมมาก ลองใช้ได้เลย ได้5ดาวแน่นอน วันนี้จะจัดโปรสบู่ยกโหลให้ นี่
สับปะรดยกโหลส้มครึ่งหนึ่งสับปะรดครึ่งหนึ่งก็มี1ตะกร้า สบู่ส้มฟอกหน้าก็มียกโหล1ตะกร้า สบู่ฟอกตัวก็มีให้1ตะกร้า ยกโหลแบบนี้ราคาไม่ถึง200 12ก้อนแม่ถ้าใครสนใจกดในตะกร้าได้เลยครับหิวน้ำมาดิท่านองค์ชายหิวน้ำ
หิวน้ำเอาไอติมไปกินก่อนแล้วกันนี่สครับเป็นสครับ นี่แบบนี้
ทำไมอ่ะ
ซองหนึ่ง
เท่าไหร่
500 กรัมนี่ครับเนื้อเป็นอย่างนี้ นี่แน่นๆครับไม่มีอากาศในถุง นี่
สครับครึ่งกิโลแบบนี้259 บาท
ในหนึ่งถุง
ในหนึ่งถุง
ใช่
ถ้าซื้อหนึ่งถุง259ถ้าซื้อสองถุงอะ
199ครับ2ถุง
เฮ้ย
นี่
ซื้อสองถุงราคา199 บาทตกซองนึงไม่ถึง100 บาท
นี่มาดูใกล้ๆอันนี้คือเนื้อสครับไม่บาดผิว
ขัดแล้วเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะถ้าใครสนใจโปรโมชั่นนี้กดในตะกร้าได้เลยจ้า คุณนึกว่าจะหิวน้ำหิวสครับ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews